ครับผม วันนี้ผมจะมาทดสอบวงจร เอ็ม สามหกห้า นะครับ เป็นวงจรต่ำตัดเต็มต่อนะครับ คำว่าต่ำตัดเต็มต่อคือ ต่ำตัดให้ตัดวงจรการทำงานครับ เต็มต่อคือเมื่อโวลต์เต็มตามที่เราต้องการแล้วจะทำงานต่อครับ โอเค ก็วงจรต่ำตัดเต็มต่อรุ่นนี้ก็จะมี ห้า ฟังก์ชันหลักครับ ที่ที่ได้ทดลองมาคือ หนึ่ง ฟังก์ชัน สามารถตั้งค่าโวลต์หน้าจอตรงนี้ให้ตรงกับที่เราวัดได้นี่ครับ ให้ตรงกับค่าที่เราวัดได้ อย่างเช่น สิบสี่จุดหก สิบสี่จุดหก อันนี้ สิบสี่จุดสี่ ครับ ก็สามารถตั้งให้มันเท่ากับตัวที่เราวัดได้ สอง ตั้งไฟต่ำ ตั้งโวลต์ต่ำเพื่อตัดการทำงาน สาม ตั้งไฟแรงดันสูงเพื่อให้วงจรทำงานต่อครับ สี่ การตั้งรีเลย์ให้เมื่อไฟถึงตามต้องการให้วงจรทำงานครับ โดยมีรีเลย์ เราจะสามารถตั้งรีเลย์ให้หน่วงเวลาเพิ่มขึ้นก็ได้ครับ และ ห้า การรีเซ็ตค่า รีเซ็ตการตั้งค่าให้เป็นเหมือนเดิมครับ ให้เป็นเหมือนโรงงานตั้งมาให้ครับ โอเค เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเราเข้ามาสู่ฟังก์ชันแรกครับ ฟังก์ชันแรกคือฟังก์ชันการตั้งหน้าจอ แสดงผลให้เท่ากับหน้าจอที่เราวัดได้ครับ ตอนนี้ที่เราวัดได้คือ สิบสี่จุดหก อันนี้จะได้ สิบสี่จุดสี่ <coughs> วิธีตั้งคือโดยการกดปุ่มบวกเพิ่มขึ้นครับ ปุ่มบวกค้างไว้ แล้วก็เพิ่มลดเอาครับ ผมจะตั้งไว้ สิบสี่จุดเจ็ด แล้วก็ปล่อยให้หยุดกระพริบครับ ก็จะได้ค่าโวลต์ที่ตรงกับที่เราวัดได้จากเครื่องมือต่างๆครับ อันนี้ฟังก์ชันที่หนึ่ง การตั้งโวลต์ให้ตรงกัน โอเคครับ ฟังก์ชันที่สองคือการตั้งโวลต์ต่ำเพื่อตัดการทำงานครับผม อันนี้กดบวกหนึ่งครั้งจะเห็นว่าเขาตั้งวันที่ สิบสอง โวลต์ ตอนนี้มีไฟ สิบสี่ โวลต์ ถ้าเมื่อไหร่ไฟลงถึง สิบสอง โวลต์ จะตัดการทำงานวงจร เดี๋ยวเรามาลองดูครับ อันนี้ตั้งไว้ที่ สิบสอง โวลต์ เดี๋ยวผมจะลองลดแบตเตอรี่ลงให้เหลือ สิบสอง โวลต์นะครับ สังเกตได้ว่าถ้า สิบสอง โวลต์เมื่อไหร่ วงจรจะหยุดการทำงานครับ นี่ครับ ไฟสถานะก็จะดับไป สิบสองจุดศูนย์ ครับ สังเกตว่าตรงนี้ก็จะไม่มีแรงดันมาแล้วครับ ครับผม ก็อันนี้เป็นค่าโวลต์ต่ำที่เราเซตไว้ครับ หรือว่าเราจะเซตเองก็ได้ โอเคครับ ต่อมาคือ ตั้งค่า สูงต่อก็คือเมื่อโวลต์ถึงตามที่เราต้องการ ให้วงจรทำงานต่ออีกครั้งครับ ก็คือตอนนี้เซฟไว้ที่ สอง โวลต์ สอง โวลต์นี่ที่นี่คือ เมื่อเราตั้งต่ำตัดไปที่ สิบสอง แล้วตั้งสูงไว้ที่ สอง ก็คือ สิบสอง บวกอีก สอง ก็จะเป็น สิบสี่ โวลต์ ครับผม เดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้ ตอนนี้วงจรตัดการทำงานแล้ว ไม่มีไฟ อันนี้ไม่มีแรงดันแล้วครับ เราเพิ่มไปถึง สิบสี่ โวลต์ เมื่อไรที่แต่ สิบสี่ โวลต์ ก็จะทำงานเลย นี่ครับ อันนี้ก็ สิบสี่จุดสี่ ก็ มีแรงดันไปที่ขาออกแล้วครับ อันนี้ผมต่อกับมิเตอร์ มัลติมิเตอร์ไว้อยู่ ครับผม ลองอีกครั้งหนึ่งครับ เมื่อไฟลงไปถึง สิบ สิบสอง ต่ำกว่า สิบสอง ก็จะตัดการทำงาน ไม่มีไฟสถานะ ตัวนี้ก็จะไม่มีแรงดันออกมา ถ้าเราเพิ่มขึ้นไปถึง สิบสี่ โวลต์ สิบสี่ โวลต์ ก็วงจรจะทำงานอีกครั้งหนึ่ง มี ไฟสถานะขึ้น แล้วก็วัดแรงดันที่ตรงนี้ได้ ได้เท่ากันกับที่ขา ขาอินขาเข้าครับ โอเค <coughs> เดี๋ยวคราวนี้ผมจะมา สอนวิธีการ set up โวลต์ต่ำครับ ก็ตอนนี้เซตไว้ที่ สิบสอง โวลต์ เราอยากได้สัก สิบสาม โวลต์ เรากดที่บวกค้างไว้ ไอ้กด กดบวกหนึ่งครั้ง แล้วก็กดสองครั้งครับ สังเกตว่าตรงนี้จะเป็นไฟกระพริบ เดี๋ยวอีกครั้ง เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้จะเป็น ตอนนี้จะเป็นไฟ ที่โชว์สถานะ ตามที่เรา จากแบตเตอรี่ที่วัดได้ครับ เรากดหนึ่งครั้งเพื่อไปดูว่าเป็นค่าต่ำ แล้วเราก็กดสองครั้ง จะกระพริบครับ แล้วเราก็ค่อยลดลง ลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ได้ ตามที่เราต้องการครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่ สิบสาม ก็แสดงว่าถ้าตรงนี้ สิบสาม โวลต์ สิบสาม โวลต์ แล้วเมื่อไฟสูงขึ้น ก็จะ สอง โวลต์เหมือนเดิม ก็จะตัด สิบสาม ก็จะเป็น สิบห้า โวลต์ เดี๋ยวผมตั้งไฟสูงลงนิดนึงครับ ก็จาก สอง ก็กระพริบเหมือนเดิม ก็ลดลงเหลือ หนึ่ง โวลต์ ก็คือตั้ง ต่ำตัดไว้ที่ สิบสาม โวลต์ แล้วเมื่อไฟถึง สิบสี่ โวลต์ ก็ให้ทำงานเหมือนเดิม ก็คือผมจะเอาตัวเลข ต่ำตัดเยอะขึ้นมาหน่อยครับ แล้วก็ชาร์จกลับ นิดหน่อยก็จะทำงานต่อแล้วครับ อ่ะ มาลองดูกันครับ ลดลงไปถึง สิบสาม โวลต์ อ่ะ สิบสาม โวลต์ทำงานแล้วครับ แล้วก็จะหยุดการทำงาน แล้วคราวนี้ก็จะมีการชาร์จขึ้นมา ชาร์จขึ้นมาถึง สิบสี่ โวลต์ เหมือนเดิม สิบสี่ โวลต์ก็จะทำงาน ต่อต่อครับ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ อันนี้คือต่ำที่ สิบสาม โวลต์ เมื่อไฟถึงที่ สิบสามบวกหนึ่ง สิบสี่ โวลต์ก็จะทำงานต่อ ต่อมาเป็นฟังก์ชันการใช้ รีเลย์เมื่อไฟถึง สิบสี่ โวลต์แล้วให้ทำงานต่อต่อเลย หรือว่าจะหน่วงเวลาไว้ครับ โดยการกดมาที่สัญลักษณ์ลบ ฝั่งขวามือลบค้างไว้ครับ ก็จะเป็นตอนนี้จะเป็นศูนย์กระพริบอยู่ ก็ถ้าอยากเพิ่มขึ้นไป หนึ่ง ในที่นี้คือ หนึ่ง หนึ่ง นาที สอง นาที สาม นาทีครับ เดี๋ยวผมลองตั้งหนึ่งนาทีดู แล้วมาจับเวลากันดูครับว่า ว่าจะได้หนึ่งนาทีหรือเปล่า ครับผม ก็เราก็จะหมุนขึ้นไป หมุนขึ้นไปให้ถึง สิบสี่ โวลต์ครับ สิบสี่ โวลต์ เราจะจับเวลา โอเค เริ่มจับเวลา ก็อาจจะเริ่มจับเวลาช้านิดนึงนะครับ นี่ก็ทำงานไปแล้ว อันนี้ เมื่อแรงดันถึง สิบสี่ โวลต์เมื่อไหร่ ก็จะเริ่มนับเวลาแล้วครับ ก็คือถ้าถ้าเราชาร์จไปถึง สิบสี่จุดหนึ่งจุดสองจุดสาม ก็จะเริ่มนับแล้วครับ ก็คือเมื่อไหร่ที่แตะ สิบสี่จุดศูนย์ ก็จะเริ่มนับถอยหลังแล้วครับ หนึ่งนาที ตามที่ผมตั้งไว้นี่คือ หนึ่งนาที อันนี้ อันนี้จะเป็นค่าสูง เดี๋ยวรอเวลาครับ สังเกตตรงนี้ไฟแรงดันอยู่ที่ ศูนย์ โวลต์ ไฟสถานะ ไฟสถานะไม่ติดนะครับ โอเคครับ เวลาก็ค่อนข้างเป๊ะครับ ก็คือเมื่อถึงหนึ่งนาทีก็จะทำงาน ต่อครับ ก็คือวงจรจะทำงานต่ออีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ ก็อันนี้เป็นฟังก์ชันตั้งรีเลย์ครับ เดี๋ยวผมจะตั้งกลับมาเป็น ศูนย์ วินาทีก็คือเมื่อไฟแตะที่ สิบสี่ โวลต์เมื่อไหร่ก็ทำงานเลย นี่ครับ ถึง สิบสี่ เมื่อไหร่ก็ทำงานตอนทำงาน ต่อเลยครับ โดยที่ไม่มีเวลานับครับ โอเค ฟังก์ชันสุดท้ายคือฟังก์ชันการรีเซ็ตค่าที่เราตั้งมาครับ โดยการ กดปุ่ม สอง ปุ่มนี้พร้อมกันครับ ถ้าจำ ถ้าจำไม่ผิดตอนแรก ค่าหน้าจอตรงนี้ จะได้ค่าโวลต์น้อยกว่า จากวัดโวลต์อยู่ที่ ศูนย์จุดสอง โวลต์ มันควรจะได้ สิบสี่จุดสี่ โวลต์ ถ้าผมรีเซ็ตนะครับ กดสองปุ่มนี้ค้างไว้ปึ๊บ โอเค อ่า ก็จะกลับมาค่าค่าโรงงานก็คือ ที่เขาวัดได้ก็จะเป็น สิบสี่จุดสี่ ก็ผมสามารถตั้งโวลต์ให้มันตรงกันได้ครับ อันนี้ผมรีเซ็ตไปแล้ว ก็จะกลับมาที่ค่าโรงงานที่เขาเซตให้ แล้วก็ค่าต่ำโวลต์ต่ำเขาจะจะเซตให้คือ สิบสอง โวลต์ แล้วก็ สิบสอง โวลต์บวกกับอีก สอง โวลต์จะเป็นค่าที่ทำงานตอนค่าที่จะทำให้วงจรทำงานต่อครับ ก็คือ สอง โวลต์ ต่ำ สิบสอง สูงบวกอีก สอง ก็จะเป็น สิบสี่ โวลต์ครับ โอเคครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ